ผมเล่นเกมเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าคิดถึงร้านเกมตัวเองที่พี่ๆน้องๆของผมเนี่ยเคยเล่นนะครับพี่ๆผมเนี่ยเขาก็มาเล่นเกมนะครับผมนะแล้วเขาก็ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านพี่ผมก็มาจากอีสานกันเยอะนะครับลูกค้าที่เล่นเกมเขาก็ต่างต่างแยกย้ายกลับบ้านกันเยอะมากนะครับผมก็รู้สึกคิดถึงพี่เขานะครับไม่ได้เจอเขานานมากมากๆเลย คิดถึงมากๆเลยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับผู้ชมท่านตอนนี้กับผม ดูดแหนมเราอยู่กับเรื่องของเกม Perfect World จากค่าย PlayPark ครับผมนะคุณสามารถที่จะเข้าได้เลยครับผมนะที่ลิงก์ด้านล่าง description นี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมใน พี ซี
Okay.
แล้วครั้งยาววัยเนี่ยเกม Perfect World เนี่ยได้เคยเปิดมาก่อนหน้านี้เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับผมนะทาง character ก็คือจะมีเรื่องของตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะมากครับผมนะโดยการที่เขาจะมี สิบสอง อาชีพด้วยกันแล้วก็มี หก เผ่าพันธุ์เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผมนะว่ามีอะไรกันบ้างโอเคเข้าเกมมาดีกว่าอย่างรวดเร็วทันใจจับไข่เปาหกเราอยู่กันที่หน้าเรียกตัวละครนะครับผมนะต้องบอกก่อนว่ามีทั้งเผ่ามนุษย์ครับผมแล้วก็เป็นเผ่าบิสกินครับก็คือเป็นเผ่าสัตว์นั่นเองนะแล้วก็วิงกินครับผมนะเลยแล้วก็เป็นไทส์โบนอันนี้น่าจะเป็นนักเวทนะครับผมนะเออเอิร์ธเดนครับผมแล้วก็มูนครับผมนี่นี่คือเผ่ามูนนะครับไม่อยาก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 ครับผมนะส่วนอาชีพก็คือจะมี สิบสอง อาชีพครับผมนะ human ก็จะมีเป็น Blade Master กับ Wizard ครับผมนะเนี่ยตัวผู้หญิงเห็นไหมฟีสโอ้โหอลังการงานสร้างครับผมนะแล้วก็ Beastmaster ครับผมนะนี่ครับ Barbarian กับ Venomancer ครับผมนี่ครับผมโอ้โหอลังการครับผม นี่ครับแปลงร่างเป็นจิ้งจอกได้ด้วยนะตัวนี้นะเออนี่แล้วก็มีขวานยักษ์ครับผมนะอันนี้เป็นเผ่าวิงกินนี่คือต้องบอกก่อนว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถที่จะบินได้เลยนะครับผมนะโอ้โหดมากเผ่านี้คือเจ๋งมากครับผมนะเออถ้าหากว่าเป็นเผ่าอื่นก็ยังบินไม่ได้นะครับต้องทำ quest ภารกิจก่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปถึงจุดที่ได้เรียกว่าคุณต้องบินขึ้นฟ้าให้ได้ครับผมเพราะว่ากิมมิคของ Perfect World เนี่ยคือการบินขึ้นไปบนนภาอากาศครับผมนะอ่าผมจะเล่นเผ่าบิสกินแล้วกันนี่ครับผมนะเล่นเป็น Venomancer แล้วกันครับผมนะก็คือสิ่งมีชีวิตใน Perfect World ได้มีการวิวัฒนาการจนเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่พวกเขาเป็นที่รู้จักกันในนามบริสกินเผ่าพันธุ์วิวัฒนาการขึ้นมาจากพื้นฐานสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเช่นสุนัขจิ้งจอกและเสือก็คือฝั่งนี้เป็นเสือนะส่วนเราก็คือเป็นสุนัขจิ้งจอกครับผมนะแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากๆนะครับ
Okay.
ทำการเลือกอาชีพไปนะครับผมนะถ้า preset ก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้ครับผมนะเนี่ย preset ก็คือจะเยอะมากจริงครับผมนะค่อนข้างที่จะแบบโอ้เยอะเขามีให้เยอะแล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะลงลึกมากกว่านั้นก็คือที่หน้าเนี่ยเห็นไหมคุณสามารถที่จะแต่งได้อีกครับผมเดี๋ยวผมเลือก preset หล่อๆสวยๆก่อนเอาเอาเอาแบบสิวแทนๆอะไรกันนะครับผมนะนี่ที่หน้าหน่อยเอออันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เนี่ยหน้าเราก็สามารถที่จะปรับเค้าโครงให้แบบน่ารักยิงกุอโนเนะได้ครับผมเห็นไหมฮะ หรือว่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมมาที่ร่างกายครับผมแล้วก็มาที่นี่เลยตั้งการตั้งค่าพิเศษครับผมนะนี่เห็นไหมเออศีรษะเนี่ย เอาให้มันแบบเออสุดๆก็ได้นะครับผมนะเนี่ยสกุปเห็นไหม มันยาวกวนๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราเอาดีๆดีกว่า ปรับแต่งได้แต่ว่าผมจะข้ามตรงนี้ไปแล้วกันแล้วคุณก็สามารถที่จะมาดูได้ครับผมเพราะว่าตรงนี้ถ้าหากว่าทำก็คงเป็นชั่วโมงนะครับผมนะเราทำการเข้าเกมมาครับผมนะขั้นแรกผมขออภัยในเสียงรบกวนล่วงหน้าและขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าจากใจจริงคือเสียงรบกวนรถหน้าบ้านมันแรงครับผมนะอ่ามาถึงก็คือท่านเริ่มการเดินทางแล้วคุณก็ทำการกดยืนยันไปเลยนะครับผมนะเนี่ยทางซ้ายมือก็คือจะมีเรื่องของคำแนะนำครับผมข้ามาเพื่อช่วยเหลือท่านแล้วกดต่อไป ดับเบิลยู เอส ดี ครับผมสามารถที่จะเดินได้ Space Bar กระโดดได้เห็นไหมครับผมนะแล้วก็กด X หมุนตัวครับผมนะกระโดดแล้วกด X หมุนตัวได้เห็นไหมครับผมนะนี่เห็นไหมคลิกขวาก็ลากหมุนได้เรื่อยๆครับผมดูได้รอบๆครับผมนี่ looking เมาส์เข้าออกครับผมนะ quest ก็คือสามารถกดยอดเยี่ยมไปเลย ถ้าอยากจะดูข้อมูลช่วยเหลือก็สามารถที่จะกดตัว L ได้นี่ข้อมูลเราสามารถดูตัว L ได้แล้วกดตัว Q ครับผมนะดูค้นหา quest ก่อนนะ quest หลักก็คือจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับเราก็ดูครับผมนะ Biskin Guide เนี่ยตัวเนี้ยเราก็กดไปเลยนะครับเป็นระบบ Auto Quest แบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผมนะเกมเนี้ยสำหรับใครที่เป็นแบบว่าสาย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มากๆเนี่ยคือคุณจะหลงรักและชอบมากจริงๆต้องพูดได้ก่อนว่าสมัย สิบ ปีที่แล้วนะครับถ้าหากว่าเป็นเกมที่สามารถจะบินอยู่ไปบนท้องฟ้าหรือว่ากระโดดได้หรือบังคับได้อิสระแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะน้อยมากเพราะสมัยนั้นเนี่ยที่ร้านเกมผมยังเปิดอยู่ก็คือมี Perfect World แล้วก็มีลูกค้าผมเนี่ยมาเล่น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 กันนะครับผมนะแล้วผมก็ได้ลองเล่นตอนนั้นแต่ว่า สิบ ปีที่แล้วก็คือผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่นะครับผมก็แบบเล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยเก่งแต่ตอนนี้คือผมรู้แล้วครับผมนะผมรู้กึ่นแล้วครับผมเออแล้วก็มาทำการส่ง quest เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับเราก็ปิดไปก่อนนะครับนี่เขาบอกว่าถ้าท่านเห็น เอ็น พี ซี ที่มีไอคอนคัมภีร์เนี่ยนั่นก็คือตรงนั้นนะมี quest ครับผมนะ เอ็น พี ซี คนนั้นมี quest เนี่ยเราก็กดเข้าไปง่ายๆเลยครับผมนะคลิกเห็นไหมยังมีอยู่ครับผมแล้วก็คลิกไปครับผมนะอ่าปึ๊บก็ยังมีสีฟ้าอยู่นะครับนี่เราเวลสองยังรวดเร็วแล้วครับผมท่านผู้ชมเราปิดไปก่อนนะครับผมนะเห็นไหมครับก็ยังมีคำแนะนำขึ้นบอกตลอด C ดูหน้าต่างตัวละครครับคือเกมนี้ต้องอัพค่า status เองนะครับแต่เราต้องดูว่าเราเล่นสายไหนนะครับผมนะก็คือของผมเนี่ยจะเป็นอิงไปทาง INT ครับผมนะกับ เอส อาร์ นิดหน่อยเพราะว่าของผมสามารถที่จะแปลงร่างเป็นจิ้งจอกได้ด้วยนะครับนี่นี่คือตัวละครนี้ครับผมนะเวนอมนะครับผมเล่นเป็น Venomancer ครับผมนะหรือว่าเรียกสั้นๆว่าเป็นเวนอมแล้วกันนะครับผมโอเคเนี่ยเราก็รับ quest ไปอีกครับผมนะวิธีการดูนะสมมุติว่าคุณไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะคุณก็กด Go Q ดูครับผมนะแล้ว quest ก็คือเราสามารถที่จะกดไปหาได้เห็นไหมครับเราก็จะเดินไปแบบระบบ auto เหมือนกันนะส่วนแถบข้างล่างนี่คือเป็นแถบ skill เห็นไหมครับอันเล็กๆอันนี้ส่วนขวามือก็คือเป็นแถบอีโมจิครับผมนะเออ เอฟ หนึ่ง ก็คือการโจมตี เอฟ สอง ก็คือการเก็บครับผมนะแล้วเราก็มากดเลขหนึ่งโจมตีดาวครับผมเห็นไหมดาวมันลอยอยู่แล้วก็โจมตีเขาบอกว่าให้เก็บ Essence of Purity ครับผมนะเนี่ยเราก็โจมตีครับผมนะโจมตีดาวพอดาวมันตายปุ๊บเราก็สามารถที่จะดูของเห็นไหมของตกหรือยังอ่ะของตกเรียบร้อยแล้ว quest เราเสร็จแล้วเราก็กดกลับไปเลยครับผมนะเห็นไหมฮะง่ายมากเลยท่านผู้ชมคือเล่นโคตรง่ายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยกดกลับมานะครับเราสามารถดู item ได้ที่ตัว C ก็คือจะเป็นเรื่องของข้อมูลตัวละครนะส่วน B ก็คือเป็นเรื่องของ ที่เก็บของครับผมนะนี่เห็นไหมคุณสามารถดูที่เก็บของได้ ส่วน M ก็คือจะเป็น map อันนี้ก็คือเป็น map ที่เราอยู่จะเป็นแค่ส่วนเล็กซิลิบัมขี้เกลือนะครับผมนะ Perfect World Map ทั้งหมดก็คือจะมีตามนี้เลยนะครับผมค่อนข้างใหญ่ๆมากเพราะว่าเป็นเกม Open World นะครับคือมันจะใหญ่มากจริง map ครับผมเห็นไหมการเรียน skill เขาจะบอกครับผมนะนี่เราก็รับ quest มาเห็นไหม quest ก็คือเราต้องรับรับ quest สีฟ้าๆนี่ก็คือเป็น quest หลักนะครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าให้ไปหา เอ็น พี ซี ตามนี้เลยนะครับยินดีด้วยท่านเวลสามแล้วกด R เพื่อที่จะ up skill ได้เห็นไหม skill ของเราก็คือเราต้องรอก่อนเราก็ชี้ดูครับผมนะว่าต้องการเลเวลอะไรเลเวลเก้านะครับถึงจะใช้ skill ได้เลเวลสิบหกนะครับอ่าเลเวลเก้านะครับผมเราก็เก็บเลเวลไปก่อนนะครับแล้วก็ทำการเดินไปครับคลิก quest แรกเลย อันนี้หลาย ๆ คนจะงงนะว่ามันคืออะไร คือเขาจะให้ไปรับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือขั้นแรกครับผมนะ ก็คือเวลาคุณเล่นเนี่ยคือคุณต้องมีของสวมใส่เห็นไหมคุณก็ชี้ดูว่าอันไหนที่คุณใส่ได้นะครับ อันเนี้ยเหมาะสำหรับอาชีพคุณไหมอันเนี้ยเห็นไหมครับ มันไม่เหมาะสำหรับอาชีพคุณเพราะว่า Assassin กับ Archer ใส่ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น Blade Master ของคุณใส่นี้ได้คุณก็กดติ๊กอันนี้นะครับผมเห็นไหมคุณก็กดยืนยันไปนะครับผมแล้วก็เดินไปเลยครับผมเห็นไหมมันจะมี quest อยู่บนหัวเนี่ยก็คือพวกนี้แหละ คือส่ง quest ทั้งหลายนะครับผมนี่พวกนี้ก็ส่ง quest คุณคราฟแมนกดไปเลยครับผมอึ้มขอบคุณนะครับ อันบนสุดเนี่ยใช่เลย แล้วก็เลือกดูให้ดีนะครับ เพราะว่าสำคัญมากตรงนี้เลย เป็นจุดเริ่มต้นของเรา เราจะได้มีชุดใส่ที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ นี่ปึ๊บโอเค เรากดยืนยันไปเลยนะครับผมไอตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ฝึกสัตว์ครับผมนะจะทำการฟักฟักสัตว์ให้เราฟักไข่ให้เรานะฮะนี่กด quest แล้วก็ trainer love ข้าจะรอโอเคเขาก็รอไปนี่เราก็มาดู quest ก่อนนะครับผมนะ quest ของไอ้ฝึกสัตว์นี่สัตว์เลี้ยงของท่าน คุณสามารถเลือกได้ สองตัวนะตอนแรกก็คือจะเป็นลิงครับผมนะเป็นลิง duck กับไอลิง berry wood ครับผมนะโอเคผมเอาเป็น berry wood แล้วกันนะครับข้าจะไปเดี๋ยวนี้โอเคไปแล้วก็ไปเก็บ greenwood monkey ให้เขานะครับนี่เราก็ดูอาวุธนะครับว่าเราจะใส่อะไรได้บ้างนี่เราชี้ก่อนนะครับใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบชี้ดูก่อนนี่อาวุธที่เราใส่ได้ครับ Venomancer ใส่ได้ครับส่วนอื่นนี่ไม่มีนะอันอื่นก็คือไม่มีอะไรใส่ได้แล้วนอกจากแค่นี้แหละนะครับผมโอเคเรากดยืนยันไปแล้วกด B ขึ้นมานะครับแล้วก็เรียงก่อนนะเรียงให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกขวาใส่อาวุธเข้าไปเลยปึ๊บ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 นี่ครับผมอาวุธของเราครบแล้วตัวละครเราก็เริ่มสลวยสวยเก๋แล้วตอนนี้ครับผมนี่น่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งกองก้อยนี่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงของเราที่เราจะได้ใช้อันนี้คือตัว duck monkey แต่ผมจะเลือกตัวนี้นะเออไอ berry wood เนี่ยผมเลือกไอลิงน้อยปงโกนี้แล้วก็ยิงเลยครับผมนะฟีดปุ้งแตกครับผมนะรอบเดียวโอเคแล้วก็ทำการกลับ save ได้เลยครับผมนะไออุปกรณ์สองชิ้นนี้นะครับคือคุณต้องจะไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่ามันมีเวลาหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ใส่ไปเลยคุณไม่ต้องสนใจนะคลิกขวาแล้วกดใช่ไปเลยเพื่อที่เวลาคุณใส่แล้วเนี่ยเห็นไหมด้านซ้ายมันจะขึ้นแล้วมันจะปั๊มยา auto เวลาเลือดคุณเนี่ยเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับทางบนขวาตรงนี้นะครับเห็นเลขหนึ่งตรงนี้ไหมคุณกดเข้ามาครับผมจะมีเรื่องของไอ้ Constitution เนี่ยตรงนี้ก็คือเราจะสามารถ bot ได้ด้วยนะ เอ ไอ System ครับผมนะการตั้งค่า bot ก็ง่ายๆเลยนะคุณกด R แล้วก็เอา skill ที่คุณอยากจะใช้เนี่ยไปใส่ครับผมนะแล้วก็ทำการกดเริ่ม bot ได้นะครับผมนะนี่อันนี้คือง่ายมากท่านผู้ชม เราเดินมาหาเจ้าลุงหนวดก่อนนะแล้วก็ทำการขายครับผมนะ ขายของก่อนนะให้ให้ของถึงหน่อย ขายนี้ไปเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับนี่ขายไปเนี่ยเงินเราก็จะถึงละทำการขายไปปุ๊บนี่เงินเรามีร้อยเจ็ดแล้วครับผมแล้วก็ทำการกดฟักไข่ได้เลยนะครับนี่ปุ๊บ ฟักเข้าไปโอเค และทีนี้ก็กดตัว P ครับเห็นไหมเขาจะบอกว่ามีสัตว์ขี่แล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณกดตัว P ขึ้นมาตัว P ก็คือเราสามารถที่จะเรียกน้องออกมาได้นี่เรียกลิงออกมาอยู่กดเรียกปุ๊บน้องเราก็ออกมาแล้วเห็นไหมครับผมนะแล้วก็น้องเนี่ยก็คือจะคอยช่วยต่อสู้นะครับผมนะอ่ะเรากด Q เหมือนเดิมครับผมนะค้นหา quest แล้วก็เดินไปนะครับนี่ทางนี้กดตัว B ขึ้นมาครับผมหลังจากที่ทำ quest สัตว์เลี้ยงเสร็จนะครับเขาจะให้หนังสือมานะครับแล้วก็กดตัว R เพื่อที่จะอัพได้เลยนะครับเราไม่ต้องเสียดายตรงนี้นะครับผมนะเพราะว่าเป็นให้สัตว์เลี้ยงช่วยฮิวครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงช่วยฟื้น mana ได้นะครับอันนี้คือความเจ๋งผมต้องพูดก่อนนะว่าเกมนี้ก็คือได้รับรางวัลเรื่องของเป็น Best Free เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Online Game Award สองพันเก้า แล้วก็ สองพันสิบ นะครับคือได้สองปีซ้อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะว่าใครเนี่ยชอบแนว เอ็ม เอ็ม โอ แล้วคุณแบบห้ามพลาดเลยนะครับผมเออแล้วมันจะทำให้คิดถึงแบบเยาว์วัยเยาว์เด็กผมเล่นเกมนี้แล้วผมรู้สึกว่าคิดถึงร้านเกมตัวเองที่พี่ๆน้องๆของผมเนี่ยเคยเล่นนะครับ พี่ๆผมเนี่ยเขาก็มาเล่นเกมนะครับผมนะแล้วเขาก็ ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านพี่ผมก็มาจากอีสานกันเยอะนะครับลูกค้าที่เล่นเกมเขาก็ต่างต่างแยกย้ายกลับบ้านกันเยอะมากนะครับผมก็รู้สึกคิดถึงพี่เขานะครับไม่ได้เจอเขานานมากมากๆเลย คิดถึงมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะทำการทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผมนะอ่าแล้วทีนี้คุณก็โหลดเลยด้านล่างลิงก์ description นี้ครับผมนั่นก็คือเป็นเกมเล่นใน พี ซี นะครับผมนะอ่าเล่นในคอมเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนะว่าการบินมันเจ๋งแค่ไหนนะครับผมท่านผู้ชม let's go
I'm feeling like I'm torn apart, like I might be nothing. You've been leaving all these scars on everything you touch, and you got me like, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, yeah. They tell me keep on running, keep on throwing and punching. I know I gotta go, but I'm holding on to something. In my mind I know that I gotta keep on shoving. Even when I'm low, yeah, I gotta keep it coming. And I'm gone, always been wrong, never could look away, never took it slow. Kids never learning from their mistakes. Got a forty ounce if you wanna count, gonna get it now. Shatter loud, tell me all you're proud, always had.
ล่าสุดคุณได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วผมได้ทำการบินฟีนิกซ์มาคือฟีนิกซ์มันก็บินมาส่งครับผมนะนั่นก็คือ quest ที่เรากำลังจะมาบรรจบกันครับเป็น quest ที่เราจะรับสัตว์ขี่ครับเป็นสัตว์ขี่ที่ลอยอยู่บนฟ้าได้ครับผมนะคือสัตว์ขี่ของแต่ละสายอาชีพก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นสายวิงกินเนี่ยคือคุณสามารถที่จะบินได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีปีกนะส่วนเผ่าพันธุ์ของผมนี่ก็คือเป็นเสือเป็นจิ้งจอกครับผมนะที่เกิดมาแบบสายพันธุ์แปลกๆนะครับผมนะและต้องบอกก่อนว่าข้อเสียข้อดีคือมันมีเยอะมากครับตัวนี้ครับผมนะข้อดีคือถ้าหากว่าคุณเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยคุณสามารถที่จะโซโล่บอสเดี่ยวได้ค่อนข้างที่จะดีมากแล้วก็โจมตีกายภาพกับเวทนี่ก็คือโหดมากครับเพราะว่า คุณเห็น skill สามนี่ครับเวลาคุณแปลงร่างเป็นจิ้งจอกแล้วเนี่ยครับผมนะ skill ได้จะทำให้คุณเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็วิ่งเร็วครับผมนะคือแบบค่อนข้างที่จะโหดมากแล้วก็ skill สี่นี้ก็คือค่อนข้างที่จะโหดเหมือนกันนะครับเรากดตัว R ขึ้นมาดูเห็นไหมครับผมนะ skill ของเราก็คือ skill War of Thorns เนี่ยอันนี้ก็คือต้องรอเลเวลสิบหกนะครับส่วน skill นี้ก็คือเป็น skill ของจิ้งจอกครับคือต้องแปลงร่างเป็นหมาก่อนครับผมนะเราก็มาทำการรับ quest เลยนะครับอันนี้ครับเราคุยกับแม่นางพญาก่อนนะครับผมนะนี่แล้วก็กดไปเลยครับเขาจะให้เลือกครับผมนะอันนี้คือเป็นอาวุธที่ขี่ครับเหมือนเป็นสัตว์ขี่ของเรานะเป็นอาวุธขี่ถ้าหากว่าเป็นมนุษย์ทั่วไปนี่ก็คือเป็นขี่เฟรมเบิร์กเลยนะครับแต่ของเราก็คือจะเป็นตัวนี้เห็นไหมตะขาบราสเก้ครับผมนะนี่ถ้าตัวอื่นก็คือจะขี่เป็นมีปีกอยู่ข้างบนครับอ่าอาชีพนี้ก็จะเท่หน่อยครับผมมีลูกบอลอยู่ตรงเท้าฟุ๊บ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 ครับผมนะเท่มากเราเอาอันสองนี้ครับผมเลือกอันที่เราใส่ได้นะถ้าหากว่าเลือกผิดนี่คือจะชีวิตเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับผม <laughs> โอเค เห็นไหมครับฟังก์ชันเขาบอกว่า flyer นะท่านเพิ่งได้ flyer มาครับผมก็คือสวมใส่มันซะนะกด B ขึ้นมาแล้วก็ทำการคลิกขวาสวมใส่ได้เลยนะฮะแล้วคุณเห็นทางด้านขวามือไหมครับผมนะ เอฟ สี่ เนี่ยคุณสามารถที่จะกดแล้วก็บินได้แต่คุณกดตัว E ออกมาก่อนนะครับผมนะคุณกดตัว E ออกมาก่อนแล้วคุณก็เอามาเร่งความเร็วเนี่ยนี่เร่งความเร็วบินเนี่ยคุณสามารถใช้ได้ครับผมคุณกด เอฟ สี่ ปุ๊บนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าการเร่งความเร็วคุณก็สามารถกดได้เช่นกันนี่ครับผมนะกด เอฟ ห้า เร่งความเร็วโอ้มันจะเร็วขึ้นนิดนึงครับนิดเดียว นี่นี่เร็วขึ้นเร็วขึ้นอ๋อเห็นไหมฮะเป็นไงฮะไอ้โอ้โหโคตรเท่ครับผู้ชม ว้านี่ก็คือบินได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปล่องนภาอากาศกันเดี๋ยวรับ quest แป๊บหนึ่งนะฮะวิธีการเดินคุณก็กด space bar ขึ้นได้เห็นไหมครับนี่ space bar เพื่อขึ้น อ่าแล้วคุณก็บังคับเอาได้นะคลิกขวาค้างไว้แล้วก็บังคับเอานี่บังคับเอานะครับผม นะแล้วก็กด auto quest ไปมันก็จะได้เหมือนกันนะครับเขาก็จะเดินเดิน quest ไปเลยนี่ตรง quest ไปเลยครับผม นี่คือความเท่มากเห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดมากครับผู้ชม งอเป็นไงของผมก็คือจะเป็นตัวละครแบบปลาไหลหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่าใช่ปลาไหลหรือพญานาคหรือเปล่า <laughs> นะฮะแต่เท่มากเลยครับผู้ชมนะครับผมนะคือต้องพูดก่อนว่าสมัยเมื่อสิบปีก่อนแล้วแล้วมีแบบแนวนี้ได้นะครับผมนะคือแบบ ทำแบบทำแบบนี้ได้แม่งคือกรี๊ดมากครับผมนะเดี๋ยวทางด้านซ้ายบนผมก็สามารถรับของได้ครับผมผมก็มากดรับของครับเลเวลสิบก็คือจะได้เป็น costume gift pack นะ costume ก็คือเขาจะแจกฟรีเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือผมก็กำลังเดินทางไปนะฮะอ๋อต้องต้องลงข้างล่างแล้วกด เอฟ สี่ นะฮะ เอฟ สี่ เพื่อลงใช่ไหมฮะเขาก็จะค่อยๆลงอู้ซุบเห็นไหมโอเคเพื่อมาส่ง quest นะครับแล้วก็มาทำการส่ง quest นะครับ นี่ส่ง quest มาที่เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเราก็กด B ขึ้นมาดูครับผมนะเพื่อเดี๋ยวจะใส่ costume กันนะผมนี่ B ขึ้นมานี่เราได้ costume ละคลิกขวาใส่เข้าไปเห็นไหมชุดเรายังไม่เปลี่ยนนะครับผมนะเราก็กดที่ซ้ายบนตรงนี้ครับเปลี่ยนลักษณะตัวละครครับเพื่อให้มันใช้ในโหมดของแฟชั่นเนี่ย โคตรเท่อะครับผู้ชมนะครับอ่าวิธีการดูคุณก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับผมนะดูแฟชั่นอื่นๆนี่ครับแฟชั่นค่อนข้างที่เยอะมากจริงครับผมนะเออหรือว่าจะไปดูแฟชั่นอื่นๆก็คือ hot ตรงนี้นี่ครับ นี่ครับเยอะมากครับผมแฟชั่นคือเกลื่อนมากครับเยอะมากจริงครับผู้ชม นะหรือว่าจะกดตัว O ก็ได้นะถ้าสมมติว่าคุณแบบคีย์ลัดครับผมนี่ตัว O ขึ้นมาครับแล้วก็ดูร้านค้าปีกครับผมนะนี่เห็นไหมครับผม อ่าแล้วก็แฟชั่นครับผมนี่อันนี้นะครับ เออส่วนหัวส่วนล่างคือแบบเท่มากครับผู้ชมนะครับความอลังการงานสร้างนะครับผมโอเคเอาง่ายๆครับผมนะกับคลิปนี้เกม Perfect World จากค่าย PlayPark คุณสามารถที่จะโหลดได้เลยลิงก์ด้านล่าง description นี้เพียงแค่คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณนั้นเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วอยากให้ผมทำอะไรในเกม Perfect World คุณสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำและบอกท่านผู้ชมให้เร็วที่สุดในโลกาเลยนะครับผมนะแล้วเจอกันสวัสดีครับผม
ฉันเหมือนกับคนที่ตาย เธอหายไปเหมือนยางลบ ฉันรู้สึกมันโดนตบ ฉันอยากตายกลายเป็นศพ แต่ความรักนี้ยังไม่จบ มันอยู่ในความทรงจำของฉันลึกๆในใจ มันอยู่ในใจของฉันลึกๆลงไป ไม่มีวันลืมและไม่มีวันเลือนลาง